กลับมาช่วงนี้ของนิวข่าวเที่ยงนะครับมาดูข่าวที่ทำให้หนุ่มๆหลายคนเนี่ยนะฮะต้องผิดหวังตามๆกันอย่างที่คุณกนกนวลบอกไปเพราะว่าป๋านนท์นะฮะเจ้าของลงทุเรียนที่มีการมาโพสต์ข้อความบนโลกออนไลน์เพื่อประกาศตามหาลูกเขยให้กับลูกสาวสุดที่รักเนี่ยนะฮะบอกว่าถ้าใครมีคุณสมบัติที่เหมาะสมแล้วลูกสาวเนี่ยนะฮะเห็นดีเห็นงามด้วยเอาเงินไปเลยสิบล้าน
อืม ค่ะ เออ ค่ะ อืม ค่ะ เออ
เอารถไปเลยสิบคัน
โอ้โฮ
ถ้าไม่พอเอาไปเลยร้อยล้าน
ให้หมดทุกอย่าง
ให้ทุกอย่างเลยนะฮะแต่ไปไปมาๆเนี่ยหลังจากประกาศแบบนี้ไปงานเข้าฮะเพราะมีคนมาติดต่อสมัครขอเป็นลูกเขยป๋านนท์เยอะมาก
อืม ค่ะ อืม
ต่างประเทศก็มีมานะฮะแล้วก็นอกจากจะมีลูกเขยแล้วยังมีคนมาสมัครขอเป็นภรรยาของป๋านนท์ด้วย
ภรรยาน้อยอะเออ
เออ เรื่องมันชักบานปลายใหญ่โตนะฮะหนึ่งเมษายนนี้ที่ป๋านนท์ดีเดย์ไว้ว่าเดี๋ยวจะทำการคัดเลือกลูกเขยเนี่ยสุดท้ายต้องขอยกเลิกไปเพราะณตอนนี้มันมีผลกระทบกับธุรกิจที่ทำอยู่ก็คือไม่สามารถติดต่อนะฮะเรื่องของธุรกิจกับลูกค้าได้เลย
อืม ค่ะ
เพราะวันๆหนึ่งเนี่ยมีแต่โทรศัพท์เข้ามาสอบถามเรื่องของการสมัครขอเป็นลูกเขย
เออ
นะฮะธุรกิจก็ได้รับผลกระทบรวมถึงหนึ่งเมษายนนี้ถ้าหากว่าแห่กันมาจริงๆเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างป๋านนท์บอกว่าคงจะไม่สามารถรับผิดชอบได้ทั้งหมดนะฮะป๋านนท์ประกาศยุติยุตินะฮะการรับสมัครลูกเขยแล้วเพราะตอนนี้เริ่มปวดหัววุ่นวายแล้วมีคนสมัครเยอะมากนะฮะมีผลกระทบกับธุรกิจลงทุเรียนติดต่อลูกค้าไม่ได้นะฮะแต่เรื่องนี้มันไม่จบเท่านี้ไงคุณกนกนวล
ค่ะ
เพราะถ้าไปดูเรื่องของข้อกฎหมายล่ะทางทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายชื่อดังเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์นะฮะมีการไลฟ์สดทาง Facebook พูดถึงความเห็นทางกฎหมายเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นหลังจากป๋านนท์นะฮะประกาศยุติ
สวัสดีครับพบกับผมทนายเดชาทนายคลาย
การตามหาลูกเขยแล้วเนี่ย
นะครับพบกันเช่นเคยครับ
ทนายเดชาบอกว่ามันสามารถไปเทียบเคียงได้กับเคสของ
วันนี้จะมาคุยกันเรื่องหวยครับ นะครับลอตเตอรี่
คุณพีทแผงแตกได้เลยอะ
นะครับข่าว
อืม
จำได้ใช่ไหมว่าตอนนั้นคุณพีทเนี่ยไปหลอกว่ามีคนถูกหวย
ล่าสุดที่ติดตามข่าวแล้วก็บอกว่า
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งจากแผงตัวเองแต่สุดท้ายโอละพ่อไม่มี
ครูคนที่ไปแจ้งความที่
อืม
คนถูกหวยจริงๆนะฮะ
อ้างตัวว่าเป็นผู้เสียหายนะครับ
บอกว่าการกระทำของป๋านนท์คนนี้เหมือนเป็นการโปรโมทลงทุเรียนให้โด่งดัง
เจ้าของลอตเตอรี่เนี่ยก็บอกว่า คุณลุงตำรวจนะครับ ว่าหวยสามสิบล้าน
ใจจริงเนี่ยไม่ได้มีเจตนายกลูกสาวให้กับใครเลยคืออาจเข้าข่ายกฎหมายความผิดทางคอมพิวเตอร์หรือพรบคอมพิวเตอร์นะครับมีโทษจำคุกห้าปีหากมีผู้เสียหายไปแจ้งความทางทนายเดชาก็ฝากเตือนไปยังผู้ใช้สื่อโซเชียลนะฮะว่าการโพสต์ข้อความต่างๆที่รู้อยู่แล้วว่าไม่ได้มีเจตนากระทำการเช่นนั้นจริงอาจมีความผิดกฎหมายทางคอมพิวเตอร์นะฮะอย่างที่บอกไปว่าโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน
มันคนละครึ่งดีไหม
หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่เกิดความเสียหายกับประชาชน ไม่ใช่ความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญาต้องระมัดระวัง
นี่แหละค่ะป่านนท์บอกว่าตอนนี้ถึงแม้จะยุติไปแล้ว
อืม
แต่ยังมีคนโทรศัพท์มาไม่ขาดสายเลยนะ
นั่นไง
ถึงขั้นมีสื่อมวลชนต่างประเทศเนี่ยบอกจะเหมาเครื่องบินมาจากจีน
อ๋อ โอ้โฮ
มาทำข่าวที่ประเทศไทยเลยอ่ะนี่ขนาดประกาศยุติไปแล้วอ่ะนี่แหละค่ะอาจจะเป็นการดับฝันของชายหนุ่มหลายคนก็ได้
เออ ครับ
แต่ปานนท์บอกว่าวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีการหาทางออกที่ดีที่สุดแต่ว่าก็ต้องเตือนกันหน่อยเรื่องของการกดไลค์การแชร์แล้วก็การโพสต์คลิปต่างๆต้องบอกว่าโลกโซเชียลมันทั้งแรงแล้วก็ทั้งเร็วเหลือเกินบางข้อความเนี่ยเราคิดว่าไม่น่าเป็นอะไร
อืม ครับ ครับ อืม
แต่สุดท้ายแล้วกลับอาจจะมีความผิดทางข้อกฎหมายได้นะคะ เรื่องนี้ทางรองโฆษกอัยการสูงสุดก็ออกมาเตือนประชาชนให้ระวังกันไว้ค่ะ เรื่องนี้นายประยุทธ์เพชรคุณอัยการพิเศษฝ่ายนโยบายยุทธศาสตร์และงบประมาณในฐานะรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดก็เตือนผู้ใช้สื่อออนไลน์เรื่องของการโพสต์การไลค์การแชร์หรือว่าการส่งต่อข้อมูลในสื่อออนไลน์บอกว่าจะมีความผิดเกี่ยวกับการเผยแพร่ข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะส่วนแรกก็คือความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตราที่ สิบสี่ คือนำเข้าข้อมูลเท็จที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศหรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชนนำเข้าข้อมูลลามกอนาจารส่วนที่สองก็คือเรื่องของการโพสต์แชร์หรือว่าส่งต่อหรือว่าการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบถ้าข้อเท็จจริงนะคะที่นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นการใส่ความผู้อื่นจะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยค่ะสำหรับการโพสต์นะคะที่เป็นการหมิ่นประมาทผู้อื่นหรือว่าใส่ความผู้อื่นระวังโทษก็จำคุกไม่เกินห้าปีหรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะส่วนเรื่องของการแชร์หรือว่าการส่งต่อโดยรู้ว่าเป็นข่าวปลอมเนี่ยหรือว่าเป็นข่าวเท็จจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ซึ่งจะสาระสำคัญอยู่ที่มาตรา สิบสี่ ไอ้ตัวมาตรา สิบสี่ เนี่ยเขาจะวางหลักเกณฑ์อย่างนี้ครับว่า ถ้าบุคคลใดก็ตามเนี่ยนะครับนำเข้าสู่ระบบ ข้อมูลคอมพิวเตอร์นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูล ปลอมก็ดีซึ่งอยู่ในวงเล็บหนึ่งหรือบุคคลใดเนี่ยนำ ข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่เท็จเนี่ยก็ดีอยู่ในวงเล็บสองเนี่ย ทั้งสองกรณีหากกระทำไปแล้วมันเป็นประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนเนี่ยมันก็จะเป็นความผิดตามกฎหมายฉบับนี้เวลามีการ โพสต์หรือการแชร์หรือการส่งต่อหรือการนำเข้าสู่ระบบเนี่ย ถ้าข้อเท็จจริงที่นำเข้าเนี่ยมันเป็นการใส่ความผู้อื่นคำว่าใส่ความผู้อื่นภาษากฎหมายก็คือ บุคคลใดใส่ความผู้อื่น ต่อบุคคลที่สามในประการที่จะทำให้เขาเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังเนี่ยมันก็จะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วย
รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดบอกต่อด้วยนะคะว่าหลักเกณฑ์การถูกกล่าวหาก็จะอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์การกระทำความผิดทางอาญาคนที่จะมีความผิดทางอาญาต้องมีเจตนากระทำผิดผู้โพสต์แชร์หรือว่ากดไลค์ก็ต้องรู้ว่าข้อมูลเหล่านั้นเป็นข้อมูลเท็จหรือไม่ในทางกฎหมายอาญาหากไม่เจตนาก็จะไม่มีความผิดแต่ก็ต้องมีหลักฐานมาพิสูจน์ตัวเองด้วยค่ะทั้งนี้ก็อยากจะขอเตือนผู้ที่ใช้สื่อออนไลน์ว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเพียงแค่โพสต์หรือว่าแชร์ก็ผิดได้นะคะรวมถึงการกดไลค์ด้วยที่อาจจะเข้าข่ายสนับสนุนหากไม่แน่ใจก็ควรหลีกเลี่ยงซึ่งซึ่งก็จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ
เจตนาในทางกฎหมายเนี่ยกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาถ้าไม่เจตนาเขาก็ไม่ผิด ก็ก็จะเห็นว่าถ้าการเอาเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยณเวลาที่โพสต์เนี่ยถือว่ามีการกระทำส่วนประเด็นรู้หรือไม่รู้เนี่ยเป็นเรื่องต้องเอาพยานหลักฐานมาพิสูจน์กันเมื่อไปแชร์ก็ดีไปโพสต์ก็ดีไปนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็ดีมันอยู่ในข่ายที่จะถูกกล่าวหาอาญาในความผิดฐานนี้ซึ่งอัตราโทษอย่างที่ผมเรียนตอนต้นมันค่อนข้างสูงจำคุกไม่เกินห้าปีถือว่าสูงมาก เพราะฉะนั้นเมื่อสูงมากเนี่ยก็คือต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเลยคือถ้าไม่แน่ใจหลีกเลี่ยงการแชร์การโพสต์ การกดไลค์หรือการนำเข้าสู่คอมพิวเตอร์เป็นเรื่องที่ดีที่สุดเพราะอย่างน้อยที่สุดนะครับไม่ต้องไปถูกกล่าวหา
อ่ะคราวนี้ไปติดตามความคืบหน้าหลังจากมีคดีว่าสองคนร้ายเนี่ยนะครับควงอาวุธปืนบุกไปปล้นเงินจากบริษัทขนเงินที่ชื่อว่าบลิงก์เนี่ยนะฮะได้เงินไปเจ็ดล้านกว่าบาทที่ห้างแห่งหนึ่งย่านพุทธมณฑล
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจทำการวิสามัญนายทักดนัยเหนี่ยวรั้งใจผู้ต้องหาที่ร่วมกับนายจิรายุทธสวนมิไปก่อเหตุนะครับปล้นรถขนเงินเมื่อสี่มีนาคมที่ผ่านมา ต่อมาเนี่ยไปตรวจสอบประวัติก็พบว่านายทักดนัยเคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันที่ห้าง เซ็นทรัลเวสเกตเมื่อปี หกสิบ ตอนนั้นได้เงินไปกว่า หกล้านบาทนะครับแต่ปรากฏว่าแม่ของนายทักดนัยเนี่ยบอกว่าไม่เชื่อว่าลูกชายจะเป็นคนก่อเหตุแล้วก็บอกด้วยว่าบ้านที่อยู่อาศัยทุกวันนี้ก็ซื้อจากเงินเก็บและเงินของลูกชายบางส่วนยืนยันว่าไม่ใช่เงินจากการทำผิดกฎหมายเพราะตอนนี้ตำรวจยังตามหาอยู่ว่าเงินที่ปล้นไปได้เนี่ยณตอนนี้อยู่ไหน
ค่ะ
ทางครอบครัวรู้เห็นด้วยหรือไม่นะครับเพราะว่าจะต้องนำเรื่องนี้เป็นหลักฐานส่งต่อปปงแล้วไปดูว่าความผิดของคดีนี้จะสามารถไปยึดทรัพย์ได้หรือไม่ล่าสุดพลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์ผู้บังคับการศูนย์สืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็เปิดเผยกับทีมข่าว นิวสิบแปด ของเรานะครับว่า
ของใช้ส่วน
นอกจากการเร่งติดตามเงินส่วนแบ่งของนายทักดนัยที่ยังหาไม่เจออีกกว่าสามล้านบาทแล้วเนี่ยตำรวจจะขยายผลตรวจสอบเส้นทางการเงินของผู้ต้องหาทั้งสองคน ซึ่งตอนนี้ประสานให้พนักงานสอบสวนสน.หนองค้างพลูซึ่งเป็นเจ้าของคดีเนี่ยตรวจสอบรายละเอียดทรัพย์สินทั้งหมดของผู้ต้องหาและคนใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินรถยนต์รถจักรยานยนต์รวมทั้งทรัพย์สินอื่นๆว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรด้วยนะครับ
และหลังจากนี้นะคะก็จะรายงานพฤติการการกระทำผิดไปยังปปงเพื่อให้พิจารณาว่าลักษณะความผิดของผู้ต้องหาเข้าข่ายเป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงินด้วยหรือไม่โดยทางปปงก็ระบุคำซักทอดของผู้ต้องหาอีกรายบอกว่ายังเป็นหลักฐานที่ไม่เพียงพอค่ะเพราะว่าเป็นแค่เพียงคำให้การของผู้ต้องหายังไม่มีน้ำหนักในการเอาผิดขณะที่แม่ของผู้ตายเองก็ไม่ยอมให้การใดๆกับทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
อืม ครับ ซึ่งคำว่าความผิดมูลฐานเนี่ยนะฮะตามข้อกฎหมายความหมายของมันก็คือความผิดอาญาที่เป็นมูลเหตุเป็นที่มาหรือเป็นฐานก่อให้เกิดหรือให้ได้มาซึ่งเงินหรือทรัพย์สินจากการกระทำความผิดหลังจากนั้นก็มีการนำเงินหรือทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดอาญาเนี่ยไปโอนเปลี่ยนสภาพหรือกระทำการด้วยประการใดๆนะฮะด้านพลตำรวจเอกรุ่งโรจน์แสงครามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงท่านก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าต้องดูว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่อยู่ในความผิดมูลฐานหรือไม่ซึ่งการปล้นทรัพย์อาจไม่เข้าข่ายความผิดมูลฐานแต่หากมีการใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อเอาทรัพย์ไปก็อาจเข้าข่ายความผิดมูลฐานได้นะครับและสามารถใช้อำนาจของปปงยึดทรัพย์ได้ต้องดูพยานหลักฐานและข้อกฎหมายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
นี่แหละค่ะก็ต้องไปหาว่าอีกสามล้านบาทนี้ไปอยู่ที่ไหนอยู่กับใครกันแน่นะคะคราวนี้ไปดูกันต่ออดีตนักแสดงสาวก็คือคุณต่ายมนัสนันที่เมื่อวานนี้หลายคนก็เอาใจช่วยเอาใจลุ้นกันเพราะว่าจะให้ส่งตัวคุณต่ายเนี่ยไปรักษาตัวต่อนะคะที่ทางพม.ชลบุรีเขารับตัวไปดูแลเมื่อวานนี้ก็นี่แหละค่ะสภาพคุณต่ายเป็นแบบนี้แต่ว่าต่อไปคือคนก็ถามถึงการรักษาว่าถ้าเกิดรักษาไปแล้วแนวทางการรักษาคุณต่ายเนี่ยต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะวันนี้ทีมข่าวนิวสิบแปดของเราก็ไปพูดคุยกับคุณหมอภาสกรชัยวานิชสิริรองอธิบดีกรมการแพทย์ก็บอกถึงการรักษาผู้ป่วยที่ใช้ยาเสพติดแล้วก็เข้ามารักษาอาการทางจิตนะคะบอกว่าอาการทางจิตที่เกิดขึ้นมีสองลักษณะด้วยกันค่ะคือคนไข้มีแนวโน้มที่จะมีอาการทางจิตแล้วมาใช้ยาแล้วก็ประเภทที่ใช้ยาจนระบบในสมองเกิดความผิดปกติจนผู้ป่วยมีอาการทางจิตซึ่งก็จะแยกออกได้อีกสองลักษณะด้วยกันคือหนึ่งระยะเฉียบพลันเกิดจากการใช้ยาในปริมาณมากแล้วก็เกิดอาการทางจิตหากนำผู้ป่วยมาดูแลรักษาก็สามารถหายได้ค่ะส่วนสองก็คือระยะที่สมองมีอาการผิดปกติหรือว่ามีพื้นฐานที่จะมีอาการทางจิตแต่ว่าอาการยังไม่แสดงออกมาและมาใช้ยาเสพติดจะทำให้อาการแสดงออกมาให้เห็นต้องใช้แนวทางเหมือนการรักษาผู้ป่วยโรคจิตเวชทั่วไปค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม
ส่วนแนวทางในการรักษาผู้ป่วยโรคจิตเวชหากไม่นำเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องในอดีตก็จะนำตัวผู้ป่วยมารักษา เพื่อป้องกันคนกลุ่มนี้ก่อความวุ่นวายในสังคม โดยไม่ได้คำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนค่ะ ต่อมาเมื่อการแพทย์เนี่ยมีความเจริญมากยิ่งขึ้น เรื่องของสิทธิมนุษยชนก็มีมากขึ้นในต่างประเทศ เขาก็เรียกร้องเรื่องของการจับตัวผู้ป่วยไปรักษาทำให้สูญเสียสิทธิเสรีภาพและคุณภาพของชีวิตค่ะ
อืม
จึงได้มีการออกหลักการในการนำตัวผู้ป่วยทางจิตเวชมารักษานะคะ คือต้องทำเท่าที่จำเป็น ระยะเวลาที่รักษาต้องสั้นที่สุด โดยทั่วไปก็คือ สาม สัปดาห์ค่ะ หากควบคุมตัวเองได้ก็ไม่มีปัญหาในการใช้ชีวิตในสังคม ต้องใช้วิธีการให้ยารักษาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ติดตามการรักษาเป็นระยะค่ะ
การที่จับคนไข้เข้ามา รักษา อยู่เนี่ย นะครับไม่ใช่ไม่ใช่สูตรเบ็ดเสร็จคือหมายความว่าถ้าเขาดีขึ้น นะครับเขาสามารถที่จะพอที่จะควบคุมตัวเองได้ นะครับครอบครัวสามารถช่วยดูแลได้ นะครับไม่ได้มีปัญหา ทางมิติทางสังคมอื่นๆอย่างเช่นในเรื่องของ การทำมาหากินการประกอบอาชีพต่างๆการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นการที่จะไปโรงเรียนเรียนหนังสือถ้าจะเป็นเด็กอยู่ ต้องปล่อยให้เขากลับไปในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ให้ยาแล้วก็นัดเข้ามานะครับมาติดตามการรักษาเป็นระยะระยะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอนโยบายนี้เกิดขึ้นเนี่ยแล้ว โดยกฎหมายนะครับแล้วโดยเจตนารมณ์ว่าอย่างที่ผมไว้เรียนไว้ตอนต้นเนี่ย เราใช้คำว่าระบบบังคับบำบัด คือจับตัวเขาเข้ามารักษาเนี่ย เราควรจะเอาคนที่มีอาการที่รุนแรง เข้ามาสู่กระบวนการการรักษาเพราะฉะนั้นเนี่ยที่มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ไปเมื่อวานเนี่ย ผมคิดว่าเป็นการเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีฮะคือหมายความว่าเราต้องแสดงให้สังคมเห็นว่า คนที่มีปัญหาเนี่ยรัฐมีระบบจัดการที่ดีแล้วจริงๆเนี่ยไม่ควรรอจนกระทั่ง เขาไปจับตัวประกันหรือว่าไปทำร้ายตัวเองหรือไปเชือดตัวเองนะ ควรจะต้อง วินิจฉัยให้ได้ก่อนแล้วนำตัวคนเราเนี่ยเข้ามาสู่ระบบการรักษาซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่าถ้าเราทำได้นะครับ เราจะมีความเป็นสากล มากขึ้น
ส่วนเรื่องของการบำบัดยาเสพติดนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่ทางรัฐบาลโดยสำนักงานปปส.ให้ความสำคัญในเรื่องของการมีส่วนร่วมของชุมชนค่ะคือการที่ชุมชนช่วยกันสังเกต
อืม
เพราะว่าผู้ป่วยเขาจะมีพฤติกรรมต่างจากคนทั่วไป ส่วนมากก็จะเก็บตัว แต่หากมีอาการที่รุนแรงขึ้นก็จะเริ่มสูญเสียการควบคุมในการใช้ชีวิตปกติ อาจจะขาดงานบ่อย ลางานบ่อย การทำงานก็อาจจะมีข้อผิดพลาดเยอะ หากคนรอบข้างช่วยกันสังเกต ก็ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ดีค่ะ
ครับ ไปดูความคืบหน้ากรณีที่บนโลกออนไลน์เขามีการแชร์คลิปนะครับว่ามีรถ บี เอ็ม ป้ายแดงสีดำคันหนึ่งกับรถนิสสันสีเทาเนี่ยปาดกันไปปาดกันมา
อืม ค่ะ
สุดท้ายเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นนะฮะไปชนกับรถตู้อีกคันหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นเจ้าของรถ บี เอ็ม ก็อยู่ในระหว่างรอประกันมาเนี่ยขึ้นไปสูบบุหรี่อยู่บนหลังคารถอย่างสบายใจ
อืม ค่ะ
จนหลายคนถ่ายคลิปนี้แล้วก็แชร์กันไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะล่าสุดทางตำรวจบอกแล้วว่ามีความผิดแล้วก็ยึดรถทั้งรถ บี เอ็ม ป้ายแดงแล้วก็รถนิสสันเพื่อดำเนินคดีแล้วนะครับเรื่องนี้พันตำรวจเอกสมิทธิสารอดผู้กำกับสภ.คูคตท่านก็บอกว่าเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมาบนถนนพหลโยธินเนี่ยขาเข้าตรงแถวแถวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับตรงข้ามกับตลาดสี่มุมเมืองที่ปทุมธานีอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยฮะตามคลิปนี้เลยว่ามีการปาดไปปาดมาสุดท้ายเนี่ยนะฮะรถนิสสันคันสีเทาเนี่ยไปชนกับ รถตู้ทางซ้ายมือก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นมานะครับ เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบแอลกอฮอล์ของคนขับรถเก๋งทั้งสองคนแล้วแต่ไม่พบจึงแจ้งข้อหาไปยังนายสมชายและนายปิยะในข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยนะฮะหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นและยึดรถนิสสันสีเทาแล้วก็รถเบนซ์รถ บี เอ็ม สีดำเอาไว้เป็นของกลางก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะต้องบอกว่า
อืม
สร้างความเดือดร้อนนะฮะให้กับ คนอื่นเป็นอย่างมากอ่ะ
ผู้ใช้ถนนเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยแหละค่ะเรื่องพันตำรวจเอกสมิทธสารอดนะคะผู้กำกับสภ.คูคตก็บอกว่าสุดท้ายแล้วก็ยึดรถทั้งคู่เลยเรียบร้อยแล้วส่วนจะมีการแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มเติมไหมตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบกันอยู่ค่ะคราวนี้ยังอยู่ในเรื่องของรถจะพาไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคนหนึ่งเขาเป็นเจ้าของรถบัสเขาก็ไปจอดไว้ข้างทางแต่ว่าจู่ๆถูกมือดีเนี่ยใช้ก้อนหินปาเข้าไปที่รถค่ะ
เออ ครับ เออ ครับ อืม อ้าว
เจ้าของรถเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนนะรถมันก็จอดอยู่แบบนี้ก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ก็กลัวความไม่ปลอดภัยในชีวิตของตัวเองแล้วล่ะค่ะเลยอยากฝากบอกคนที่ปาหินใส่กระจกเนี่ยบอกให้มาพูดคุยกันดีๆถ้าเกิดว่าตัวเองเคยทำผิดหรือว่าเคยขับรถปาดหน้าใครก็ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ไม่พอใจค่ะเรื่องนี้นะคะนายวสันต์พงษ์จินดาอายุสี่สิบเก้าปีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองที่ตำบลข้าวเม่าอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็พาผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบร่องรอยที่บริเวณด้านหน้ารถบัสค่ะแล้วก็กระจกมองข้างที่แตกนะคะซึ่งก็จอดเอาไว้อยู่ริมถนนสายวัดกระจะสายวัดกระสังช่างแสงหลังถูกคนร้ายเนี่ยเขาใช้ก้อนหินปาเข้าไปที่กระจกรถล่ะค่ะผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าได้จอดที่จอดรถเนี่ยไว้บริเวณนี้นานกว่าสิบปีแล้วนะแล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับใครและรถยนต์ก็ไม่ได้กีดขวางเส้นทางการจราจรด้วยจนกระทั่งวันที่
ครับ อืม
ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี่แหละค่ะกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ขณะที่ตัวเองเนี่ยเขาบอกว่ากำลังที่จะไปเช็ดเช็ดรถอยู่แล้วก็พบว่ากระจกมองข้างเนี่ยแตกพอไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็ทราบว่ากลางดึกมีคนร้ายเขาขับรถจักรยานยนต์สีแดงผ่านจุดจอดรถบัสไปก่อนที่จะย้อนกลับมาค่ะแล้วก็หยิบก้อนหินริมถนนปาใส่กระจกหน้าโชคดีที่ก้อนหินเนี่ยไปถูกกระจกมองข้างแต่ว่าเจ้าของรถเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยมีปัญหากับใครนะหรือถ้าหากว่าตัวเองเนี่ยเคยขับรถแล้วทำให้ใครไม่พอใจก็ขอให้มาบอกมากล่าวมาตักเตือนกันหรือว่ามาพูดคุยกันดีๆค่ะ
อืม
ผมผิดพลาดผมก็ยกมือขอโทษอยู่แล้วผมขับรถเพราะเราขับเองไม่ไม่สร้างศัตรูแน่มีอะไรก็มาคุยกันเนาะมันของทำมาหากินใช่ไหม
ทำไม ครับ
มันเสียหายไปมันก็ทำมาหากินไม่ได้มีอะไรก็มาคุยกันได้เลยขับรถผมขอโทษนะผมผิดนี่ผมยกมือขอโทษเลยนะ เราหากินรถหากินอ่ะไม่ใช่รถส่วนตัว
อ่ะมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีกว่านะครับจะได้ไม่เกิดความเสียหาย
อืม ค่ะ
คราวนี้พาไปที่พัทลุงกันต่อไปดูเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าหลายคนเห็นแล้วก็ประหลาดใจ
อืม
เพราะมีลักษณะคล้ายกับเม็ดฝนเนี่ยตกลงมาเฉพาะที่ตกแบบนี้มาหลายวันแล้วนะครับชาวบ้านเขาก็เห็นแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่แต่สิ่งที่ต้องกังวลหลังจากนี้ไปเนี่ยเพราะชาวบ้านเขาคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของสิ่งมหัศจรรย์
เออ
สามารถรักษาโรคได้นะฮะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาเลยกลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปซ้ำรอยกับเรื่องลาวาโคลนที่โคราช
ที่เอาไปกินกันอะนะ
เออจำได้ใช่ไหมฮะ
เออ
ทีมข่าว นิวสิบแปด ของเราเนี่ยได้รับแจ้งจากคุณอเนนชาศรีพยอมไพรนะครับอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดตำบลเขาชัยสนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงบอกว่าเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ฮะมีน้ำเนี่ยตกลงมาจากฟ้าคล้ายกับเม็ดฝนต่อเนื่องกันหลายวันเลยที่บ้านเลขที่สองห้าเก้าหมู่สิบตำบลนาโนดอำเภอเมืองพัทลุงทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาแตกตื่นกันมากเลยนะฮะพอทีมข่าวของเราเดินทางไปตรวจสอบก็พบว่ามีชาวบ้านเนี่ยประมาณสามสิบคน นำภาชนะมารองเม็ดฝนที่ตกลงมาจากต้นสตอหน้าบ้านของคุณอรุณแล้วก็คุณนิพิหนูรอดเพื่อนำน้ำเหล่านี้ไปดื่มรักษาโรค
อืม
เพราะมีคนเคยบอกว่านะฮะดื่มน้ำเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยก็หายจากโรคบางส่วนเนี่ยถึงขนาดว่านำธูปเทียนมาจุดบูชากันเลย
ค่ะ
ก็มีเหมือนกันถึงบอกไงว่ามันก็จะคล้ายๆกับเหตุการณ์ลาวาโคลนที่โคราชเลยนะครับเรื่องนี้ทางคุณอรุณหนูรอดเจ้าของบ้านก็บอกว่าปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สามมีนาคมทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเปียกน้ำตลอดเวลาเพื่อนบ้านก็ช่วยกันหาที่มานะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะหรือมันจะเกิดจากแมลงหรือเปล่า
เออ อืม
หรือบางคนบอกว่ามันอาจจะเกิดจากกระบวนการคายน้ำของใบไม้เป็นไปได้ไหมนะฮะชาวบ้านต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาว่าฝนวิเศษอันเนี้ยสามารถรักษาโรคได้เบื้องต้นทางคุณอเนนชาเนี่ยจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบที่มาของน้ำก่อนว่าเกิดจากอะไรนะครับและตรวจสอบคุณภาพของน้ำที่ตกลงมาว่าอันตรายหรือไม่เพราะตอนนี้เนี่ย ก็มีชาวบ้านบางส่วนเขาเชื่อว่าน้ำเหล่านี้รักษาโรคได้และเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับอืม
ค่ะ อา นี่แหละค่ะ อะวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบไปตรวจสอบโดยด่วนเลยละค่ะคราวนี้ค่ะจะพาไปดูคุณตาวัย
ครับ
เจ็ดสิบแปด ปี ต้องเรียกว่า เจ็ดสิบแปด ยังแจ๋วอยู่เลยเพราะว่าทำไวโอลินขายค่ะ
อืม
ถือว่าเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในจังหวัดตรังด้วยนะคะ
ครับ
คุณตาท่านนี้ชื่อว่าคุณตาสมนึกหมัดหลูค่ะ อายุ เจ็ดสิบแปด ปี ชาวอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังเนี่ยแหละค่ะ มีอาชีพก็คือทำไวโอลิน ซึ่งคุณตาก็บอกว่าเป็นคนตั้งสายให้มีเสียงสูงต่ำเอง แล้วก็ทดสอบด้วยการสีไวโอลินจนได้เสียงที่ไพเราะน่าฟัง จากนั้นก็จะส่งขายให้กับลูกค้าค่ะ ซึ่งก็จะขายตัวหนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งได้ประมาณ สี่ถึงห้า ตัว ราคาก็เริ่มตั้งแต่ สองพันห้าร้อย บาท จนไปถึง สาม พันแปดร้อย บาท แล้วก็ยังได้รับการติดต่อจากหน่วยงานต่างๆด้วยนะคะให้ไปเป็นวิทยากรเพื่อถ่ายทอดความรู้เรื่องของการทำไวโอลินให้กับเยาวชนและก็ผู้ที่สนใจอยู่บ่อยครั้งด้วย
อืม
นับว่าเป็นคนทำไวโอลินรายแรกแล้วก็รายเดียวในจังหวัดตรังค่ะ
ต้องบอกว่าฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะครับ คุณตาสมนึกก็เล่านะครับ บอกว่าเมื่ออายุประมาณสัก สิบหกสิบเจ็ด ปีเนี่ยได้ไปดูคณะรองเงงนะฮะแล้วก็เกิดหลงไหลในเสียงไวโอลิน ก็เลยติดตามไปดูทุกงานเลย เคยขอเล่นไวโอลิน แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ให้เล่น ก็เลยฝังใจ
อ๋อ ค่ะ
กลับมาบ้านไหนๆไม่ให้เล่นใช่ไหม ลองทำเองก็ได้
เออ
ลองทำอยู่หลายปีก็ทำไม่ได้นะครับ จนอายุประมาณ หกสิบเจ็ด ปีเนี่ยมีโอกาสกลับมาทำไวโอลินอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ประสบความสำเร็จ มีทั้งนักท่องเที่ยว แล้วก็คนที่สนใจเนี่ยมาขอซื้อเอาไปเป็นเครื่องดนตรี หรือว่าเครื่องประดับตกแต่งบ้าน สร้างรายได้นับหมื่นบาทต่อเดือนเลยนะครับ
โอ้โห ต้องเรียกว่ายังแจ๋วจริงๆแหละค่ะ แต่ว่าคุณตาสมนึกเขาไม่ได้ทำไวโอลินเป็นอย่างเดียวนะ
อืม
ยังต่อโมเดลเรือ แล้วก็โคมไฟจากกะลามะพร้าวทำได้อีกด้วยตอนนี้บอกว่าออเดอร์ของลูกค้าเนี่ยไม่แบบมาเยอะมาก
โอ้ครับ
ทำไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ
อืม
บวกกับการขายไวโอลินด้วยแต่คุณตาก็บอกว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องแบ่งเวลาในการสีไวโอลินฟังทุกวันด้วย
ครับ อ๋อ
นี่แหละอาจจะเป็นเคล็ดลับของการมีอายุยืนก็ได้นะอืม
ครับ อ่ะไปดูเรื่องของคนทำความดีกันหน่อยนะฮะทางหน่วยงานจังหวัดตรังเนี่ยระดมจิตอาสาไปช่วยเหลือการติดตั้งสายไฟฟ้าให้กับชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
ที่เดือดร้อนไม่มีไฟฟ้าใช้มา แปด ปีนะครับ ทางทีมจิตอาสาตำบลสุโสอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังพร้อมด้วยนายภูธดาโพสีทองปลัดอำเภอปะเหลียนและผู้ที่เกี่ยวข้องนำอุปกรณ์ติดตั้งสายไฟฟ้าเข้าช่วยเหลือนางวินาสิงห์อินอายุ สี่สิบแปด ปี ชาวตำบลสุโสอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังที่ร้องทุกข์ผ่านสื่อว่าไม่มีไฟฟ้าใช้มานานกว่า แปด ปีแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้มีนางวินาเนี่ยนะฮะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบทุกอย่าง พอไม่มีไฟฟ้าใช้นะให้เขาไปหมดชำรุดบ้างขายบ้าง อุปกรณ์เตาแก๊สก็โดนขโมยไป เพราะว่าประตูหลังบ้านเนี่ยไม่มี ในวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าคาดว่าภายในวันพรุ่งนี้จะสามารถใช้ไฟฟ้าได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ
ทางผู้ว่าแล้วก็นายอำเภอนะครับก็ให้ ลงมาดูแลอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ทีนี้ว่าการดำเนินการอาจจะมี ติดขัดบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็ณวันนี้นะครับนายอำเภอปะเหลียนคนปัจจุบันนะครับก็ได้ ประสานทางท้องที่แล้วก็ท้องถิ่นนะครับในการนำวัสดุอุปกรณ์นะครับแล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้เข้ามา ดำเนินการช่วยเหลือนะครับก็คาดว่า เป็นพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับก็ นางวินานะครับนางวินาสิงห์อินนี่ก็น่าจะมีไฟฟ้าใช้เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ
ดีใจมากและทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าก็เดือดร้อนให้ แต่เด็กไปก็ก็ไม่ให้ตึงปนนี้ก็ให้ก็ดีใจมากช่วย เหมือนว่าเลยเสียจ้าคนเดียวมาอยู่ในรูนี้ไม่เคยเห็นว่าไม่มีไฟฟ้าเลยก็ไม่สนใจนะ ตึงพอพอเวลาพอขึ้นไปปนี้ก็มาได้สนใจขึ้นมา อยู่มาแปดปีเลยทีนี้ไม่ใจเดียวแล้วไปก็ไล่วนเลยก็ไม่มีไฟฟ้าให้
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะเร่งช่วยเหลืออีก ยี่สิบ ครัวเรือนนะครับในอำเภอปะเหลียนที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้และจะประสานทางท้องถิ่นเพื่อจะนำข้อมูลไปเสนอการไฟฟ้าเพื่อที่การไฟฟ้าจะทำการช่วยเหลือต่อไปด้วยครับ
พาไปดูความสวยงามของธรรมชาติกันบ้างนะคะ จะพาไปดูดอกเหลืองปรีดียาธรตอนนี้ออกดอกบานสะพรั่งสวยงามนี่แหละค่ะ
อืม ครับ อื ม
สวยงามแบบนี้เลยใครที่ไปแถวถนนมิตรภาพช่วงโคราชจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าดอกเหลืองปรีดียาธรตอนนี้ที่ปลูกอยู่ทั้งสองข้างทาง ออกดอกสีเหลืองอร่ามบานสะพรั่งเต็มต้นแล้วค่ะ ตลอดระยะเวลาเนี่ยคือ สาม กิโลเมตร ระยะทางรวมกันสวยงามแบบนี้เลย
อืม
ถือว่าเป็นสีสันถนนสายดอกไม้สีเหลืองที่สวยงามต้อนรับฤดูร้อนนะคะ สร้างความประทับใจให้กับนักเดินทางเป็นอย่างดีด้วย โดยดอกเหลืองปรีดียาธรนะคะ หรือว่าเหลืองอินเดียจะออกดอกสีเหลืองสดใสเพียงปีละครั้งเท่านั้นค่ะ โดยก็จะเบ่งบานเต็มที่ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน โดยกรมทางหลวงก็นำมาปลูกบริเวณเกาะกลางถนนสองฝั่งทั้งขาเข้าและขาออกตัวเมืองโคราชเมื่อกว่า สิบสอง ปีก่อนนะคะ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ประตูสู่เมืองย่าโมด้วย แล้วก็กลายเป็นถนนสายดอกไม้สีเหลือง สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้นเลยล่ะค่ะ
ครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นที่ทางคุณศรีสุวรรณจันยาเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะไปยื่นเรื่องเอาผิดกับเจ็ดกกตนะฮะที่มีกระแสข่าวว่าเบิกงบจะบินไปดูงานต่างประเทศนะครับจะไปยื่นเรื่องกับทางปปช.ล่าสุดกกตออกมาแถลงแล้วบอกว่าไม่เป็นความจริงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ
อืม ค่ะ อืม